ไก่ย่างถูกเผา เจ้าและจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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 
เฮ้ยก๊อฟไปไหนมา
ไปซื้อไก่อบโอ่งมาวะคนแม่งโคตรเยอะเลย เขาบอกร้านเนี้ยเป็นของดีบางระกำเลยนะเว้ย
ไก่อบโอ่งกับไก่ย่างมันต่างกันยังไงวะ
อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
อยากรู้งั้นไปดูกัน สวัสดีครับก๊อฟครับ
สวัสดีครับแคทครับ
สวัสดีค่ะทีมค่ะ ค่ะพวกเรานะคะก็จะมาคลายข้อสงสัยของก๊อฟและแคทและข้อสงสัยของทุกๆคนค่ะ ที่สงสัยว่าไก่โอ่งมีที่มาจากไหนและเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
และกว่าจะเป็นไก่อบโอ่งต้องผ่านกระบวนการใดบ้าง
งั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ ในตอน สุดขอบฟ้าตามหาไก่โอ่ง
ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลบางระกำค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลบางระกำค่ะ ตอนนี้ก็เวลา ห้านาฬิกาแล้วค่ะ เรานะคะจะมาดูการเลือกซื้อวัตถุดิบที่จะนำไปทำเป็นไก่โอ่งตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังติดตามคุณลุงเอลเจ้าของธุรกิจไก่อบโอ่งไปเลือกซื้อวัตถุดิบในการทำไก่อบโอ่งไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านจับจ่ายวัตถุดิบของคุณลุงค่ะ วัตถุดิบที่คุณลุงใช้นะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ซื้ออะไรมาค่ะ
ตอนนี้ซื้ออุปกรณ์ที่ต้อง เช่นถุงเช่น เช่น อ่า อย่างละถุงพลาสติกคอยหิ้วเนี่ย
อ๋อ อะไรนี้ลุงต้องออกมาซื้ออย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
บางวันก็ดึกกว่านี้
อ๋อ แล้วแต่
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาติดตามคุณป้าม็อกภรรยาของคุณลุงเอลไปเลือกซื้อวัตถุดิบในการทำไก่อบโอ่งเช่นกันค่ะ
นี้นะคะเราก็กำลังตามรถป้าแอ๋วนะคะ ไปร้านไก่อบโอ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงยังร้านไก่อบโอ่งแล้วค่ะ โดยร้านของเรานะคะ ก็จะตั้งอยู่ริมถนนเลยค่ะริมถนนสายพิษณุโลกบางระกำค่ะ ก็ค่อนข้างหาง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้ามอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าคะหลังจากที่ป้าซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าต้องมาทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวก็เอาไก่ออกมา ทำให้สะอาดล้างให้สะอาดแล้วก็
อ๋อล้างไก่ก่อนค่ะ
แล้วก็ค่อยหมัก ไปลงโอ่งอีกทีนึง
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนในการทำไก่อบโอ่งมีดังนี้ค่ะ
เป็นไก่ที่เราจะมาทำเป็นไก่อบโอ่งค่ะ มันก็จะมีมาทุกส่วนเลย ยกเว้นเครื่องในนะคะ ที่ข้างในจะไม่มี ก็จะมีมาครบทุกอย่างค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง การทำความสะอาดไก่ คือการควักมันไก่และนำสิ่งสกปรกออกจากตัวไก่ค่ะ
ดึงมันดึงขนดึง ที่เราไม่ต้องการใช้มันอะ เห็นแล้วความสกปรกมันเห็นไหม คือมีขนนี่ไง
เราก็ต้องเอาออกให้หมด
อ่าเราต้องเก็บออกให้ให้หมด
ขั้นตอนที่สอง การล้างไก่ค่ะ
ค่ะจากขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราตอนนี้นะคะ เราก็ได้ควักมันไก่และเอาทุกอย่างสิ่งสกปรกออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการล้างไก่ค่ะ อันนี้ก็ล้างปกติใช่ไหมคะ น้ำใช้น้ำเปล่า
อ่า ใช้น้ำประปาเรานี่แหละอ่าธรรมดาล้าง
ธรรมดา
ล้างให้มันสะอาด ล้างแล้วก็ตั้งไว้น้ำจะได้ไม่ขัง
ค่ะ อันนี้พอเสร็จจากนี้เราก็จะหมักได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่าจะหมัก ขั้นตอนต่อไปก็หมัก
ช่วงนี้นะคะเราไปพักดูการเตรียมโอ่งเพื่อที่จะใช้ในการอบไก่กันก่อนค่ะ คุณลุงคะขั้นตอนในการเตรียมโอ่งสำหรับอบไก่เนี่ยค่ะ เราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ก่อไฟแล้วก็ เอาไฟไปใส่ในเตาที่อยู่ในโอ่ง แล้วค่อยถึงจะเอาไก่ไปใส่ในโอ่งอีกทีนึง
อ๋อค่ะ แล้วโอ่งหนึ่งใบนี่ใส่ไก่ได้กี่ตัวคะ
โอ่งใบหนึ่งก็ใส่ไก่ได้แปดตัว
อ๋อค่ะ ขั้นตอนในการเตรียมโอ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมคะ เราก็แค่ก่อไฟแล้วก็นำไฟไปใส่ในเตาที่อยู่ในโอ่งแค่นั้น ขั้นตอนที่สาม การหมักไก่ โดยขั้นตอนนี้จะเป็นความลับค่ะ เพราะไม่สามารถเผยแพร่และบอกต่อไปได้ค่ะ
ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่เขานั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจ
ขั้นตอนที่สี่ การเสียบไก่ เป็นขั้นตอนก่อนที่เราจะนำไก่ลงไปอบในโอ่งค่ะ โดยอุปกรณ์ในการเสียบไก่ของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม้เสียบไก่ค่ะ สอง เหล็กสั้นและเหล็กยาวค่ะ สาม ลวดค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือไก่ที่เราเสียบไม้เสร็จแล้ว พร้อมที่จะนำไปอบในโอ่งแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ห้า การห่อฟอยล์ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานำไก่เสียบไม้และจัดรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการขั้นตอนห่อฟอยล์ค่ะ เพื่อที่จะนำลงโอ่งลุงคะขั้นตอนนี้จะมีแบบวิธีทำยังไงบ้าง
คิวนั่งนี้เนาะนั่งนี้เนาะ
ก็ใช้ห่อฟอยล์คือห่อฟอยล์แล้วก็
จะเท่
ด้านฟอยล์เนี่ยเราจะไว้
จะเป็นแนว
ด้านหน้าไฟ จะได้ไม่ไหม้ไหม้ผิวหนัง
อ๋อเหมือนกันให้ไม่ให้ไฟโดนหนังไก่มากเกินไป
ใช่ ไม่ให้ไฟโดนผิวหนังโดยตรง
อ๋อ ค่ะแล้วขั้นตอนตรงนี้ค่ะเราอบเรา
ครึ่งชั่วโมงก็กลับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับแล้วกว่าจะสุกสุกเป็นตัวเลยค่ะคุณลุง
ก็กลับได้ครั้งนึงแล้วเราก็ อ่า อบทิ้งไว้ประมาณสัก ชั่วโมง
สรุปแล้วก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะเพราะว่ากลับสองด้าน
อ่า อ่าประมาณ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ระหว่างเรารอไก่สุกนะคะ เราไปพูดคุยกับคุณป้ามอกถึงที่มาของไก่อบโอ่งกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่กับคุณป้าม็อกเจ้าของธุรกิจไก่อบโอ่งของดีอำเภอบางระกำค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องถามก่อนเลยค่ะคุณป้าว่าไก่โอ่ง อำเภอบางระกำค่ะเกิดมาได้กี่ปีแล้วคะ
สิบสามปี
นานถือว่านานมากแล้วนะคะแล้วที่มาค่ะทำไมคุณป้าถึงเลือกมาทำเป็นธุรกิจไก่โอ่งคะ
ก็ ลุงเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
ตัวคุณลุงแอลมีความรู้ อ๋อค่ะแล้วไก่โอ่งของคุณป้ากับไก่ย่างธรรมดาทั่วไปเนี่ยค่ะมันมีลักษณะเด่นอะไรที่แตกต่างจากไก่ย่างยังไง
ของเรา ใช้โอ่งแต่ของเขาใช้ฝาปิ้ง
ก็ ขั้นตอนเทคนิคต่างๆใช่ไหมคะมันก็จะต่างกัน แล้ว อย่างนี้คุณป้ารู้สึกอย่างไรคะที่ไก่ ได้ถูกยกย่องว่าเป็นของดีของอำเภอบางระกำค่ะ
ก็ ก็ดีใจอะ
ก็ดีใจปลื้มใจเราทำ
ไม่ออกกำลังออกกำลัง
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าคิดว่าถ้า
ออกกำลังต้องไปออกกำลังเดี๋ยว
จากตรงนี้ค่ะจะ
วิ่งแล้วเหนื่อย
คนที่จะสืบทอดไก่อบคุณป้าเนี่ยน่าจะมีต่อไปนะคะ
ก็มีลูกค่ะ
มีลูก ลูกค้าส่วนมากค่ะที่มาเข้าเข้ามาร้านไก่ของคุณป้าเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นลูกค้าประเภทไหนคะ
ประจำ
ค้าประจำคุณพวก
พวกข้าราชการทั่วๆไปอะค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกข้าราชการ
อ๋อค่ะแล้วคุณป้าคิดว่าอะไรในไก่ของคุณป้าเลยที่มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดนี้
ก็ความสะอาดความอร่อยมั้ง
เออค่ะขอบคุณค่ะป้า
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราไปดูบรรยากาศการอบไก่ในโอ่งค่ะ
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าและจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
ตอนนี้ไก่อบโอ่งของเราก็สุกพร้อมที่จะทานได้แล้วค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ไปดูบรรยากาศการขายไก่อบโอ่งของคุณลุงและคุณป้าค่ะเพื่อที่จะดูว่าในแต่ละวันนั้นคุณลุงคุณป้าขายดีขนาดไหนและไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันด้วยค่ะ ค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะไม่ทราบว่าเป็นลูกค้าประจำที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ประจำครับ
ค่ะแล้วไก่ที่นี่นี่มีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรคะ
ก็รสชาติมันจะเข้าไปถึงเนื้อไก่
อ๋อรสชาติมันจะเข้าไปถึงซึมในเนื้อไก่แล้วมาซื้อทีหนึ่งนี่ซื้อทีละกี่ตัวคะ
ก็ส่วนมากจะมาซื้อทานในครอบครัว
ในครอบครัว ค่ะคือจะสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงมาซื้อไก่ร้านนี้อะคะ รสชาติอร่อยค่ะ อ่าจุดเด่นของไก่โอ่งร้านนี้ค่ะเจ้านี้ค่ะมีอะไรเด่นที่แตกต่างจากร้านอื่น ไม่เกิด
รสชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมสะอาด
ที่มาซื้อประจำอยู่
ถ้ามาทางนี้จะมาประจำ
ซื้อทีหนึ่งนี่ซื้อกี่ตัว
หนึ่งตัว
ซื้อทีหนึ่ง
ใช่
ขอบคุณมาก
และหลังจากนั้นนะคะก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อไก่อบโอ่งของคุณลุงและคุณป้าอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการและกระบวนการการทำไก่โอ่งค่ะ
กว่าจะเป็นไก่หนึ่งตัวเราก็ได้เห็นวิธีการทำขั้นตอนและซับซ้อนที่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะแต่เมื่อไก่โอ่งนะคะสำเร็จผลขึ้นมานะคะทำให้เรารู้ได้เลยค่ะว่าไก่โอ่งนั้นสมควรแก่การเป็นของดีบางระกำอย่างแท้จริงค่ะ
และในวันนี้นะครับ พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน
สำหรับครั้งหน้านะครับ พวกเราจะไปติดตามเรื่องอะไรก็โปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอ ยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทิ้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี
ตอนถ่ายเสร็จนะกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
นะเสร็จแล้ว ถ่ายแล้ว
เออพอ
เอาฟังเรามาฟัง
เขาอยากรู้ว่าตอนแนะนำตัวเตยทำหัวเราใส่ไก่อะ
เออ
เขาไม่ได้ถ่ายวันนี้
ใช่ไหมเด้งขึ้นมาสมมติว่าเตยแนะนำตัวก่อน
มานี่มา
แนะนำ
เฮ้ยก๊อฟไปไหนมาไปซื้อไก่อบโอ่งมา คนแม่งโคตรเยอะเลยว่ะเขาบอกร้านเนี้ยเป็นของดีบางระกำเลยนะเว้ย มึงไง
ค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มสว่างแล้วนะคะคุณลุงแอลนะคะก็กำลังจัดร้านนะคะเพื่อตั้งร้านค่ะ มาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ
ดังๆเลย อธิบายอธิบาย
ไม้ไม่ทำไม
ตู้ตู้ใส่กรงไม้เสียบไก่
อ๋อนี่คือตู้ใส่โอ่งนะคะเพื่อมา
ตู้ใส่ไก่ อีหมู
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการและกระบวนการการทำไก่โอ่ง
กว่าจะเห็นไก่หนึ่งตัวจะมีวิธีการทำขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว